พลานยา ร่วมชาติร่วมจิต เป็นพ่อใหญ่
เอาปรบมือให้กับศิษย์เก่ามขขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญเลยครับ เชิญตัวแทนได้เลยครับ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ กระผมกราบคารวะ ในจิตวิญญาณ ที่รักชาติรักแผ่นดินของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ และ เพื่อจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่า เวลานี้ ศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้มารายงานตัวต่อพ่อแม่พี่น้องแล้วครับ เรามาวันนี้ มี ในกลุ่ม จะบริจาคน้ำดื่มจำนวนหนึ่งหมื่นขวดครับ และในระยะเวลาที่ผ่านมา สี่เดือนกว่าที่เราต่อสู้กันมานี้ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ร่วมสมทบทุนค่าใช้จ่ายให้กับเวทีต่างๆเช่นคปท.เวทีที่ลาดพร้าวเวทีที่ปทุมวันและเวทีที่ลุมพินีแห่งนี้ รวมเป็นจำนวนเงินมากกว่า ห้าแสน บาทแล้วครับ เนื่องจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นมหาวิทยาลัยภูธร ต่างจังหวัดหรือเราเรียกว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอก แต่ว่า เราจึงอยากจะขอกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบถึง มหาวิทยาลัยขอนแก่นสักเล็กน้อย ว่าเรามีนักศึกษา ตั้งแต่ก่อตั้งมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ถึงเวลานี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดีครับ เรามีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว สี่สิบ กว่ารุ่น จากคณะเกษตรศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์คณะแพทย์คณะพยาบาลคณะวิทยาศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์ และทุกคณะที่ในสังคมต้องการ เราได้ร่วมทำงานกับ พ่อแม่พี่น้อง กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศจากนิบัณฑิตของเราซึ่งจำนวนหลายหมื่นคน เพราะฉะนั้น จากการที่มหาลัยขอนแก่นตั้งอยู่ในเขตแดนที่ กันดารของภาคอีสานเราตั้งอยู่บนเนิน ทางภาคเหนือของจังหวัดขอนแก่นประมาณ ห้ากิโลเมตรเศษนั้นเป็นเนินที่เราเรียกว่ามอดินแดงซึ่งเป็นดินสีอิฐหรือสีแดงเราจึงเอาเสื้อสีอิฐหรือสีอิฐนี้เป็นสีประจำของมหาลัยครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องมาโดยตลอด เราเคยอยู่ร่วมกับขบวนการ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ในขณะที่ขบวนการนักศึกษาในกรุงเทพดำเนินการอยู่นั้น เราก็มีการชุมนุมที่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น จนกระทั่งเหตุการณ์ต่อมาอีกสามปีคือ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นักศึกษา ในกรุงเทพจำนวนหนึ่งถูกทำลายล้าง ในขณะเดียวกัน นักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เราก็ชุมนุมอยู่ภายในวิทยาเขตของมหาลัย และเราก็ถูกทำลายล้างจำนวนหนึ่ง นักศึกษามหาลัยขอนแก่น จำนวนมาก จำเป็นต้องทิ้ง การศึกษาและเข้าไปอยู่ในป่า จนกระทั่ง นโยบายปีที่ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นักศึกษาส่วนนั้นจึงได้ออกมาเพื่อ อยู่ร่วมกับสังคมตลอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ การเมืองของบ้านเรานั้นล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอด จนกระทั่งสิบปีให้หลังมานี้เราก็ทราบกันดีว่า เราเคยเปลี่ยนจากระบบทุนนิยม ระบบเผด็จการทหารกลายมาเป็นระบบเผด็จการทุนนิยมสามาน ซึ่งเราเรียกกันว่าระบอบทักษิณ สิบปีที่ผ่านมานี้ระบอบทักษิณได้ทำลายล้าง สังคมของประเทศอย่างย่อยยับสุดที่จะคณานับได้ ความชั่วร้ายของระบอบนั้นวิทยากรทั้งหลายท่านเพิ่งกล่าวจบๆไป นะครับ ซึ่งอาจจะประมวลได้ว่า ตั้งแต่ ทำลาย เป็นเป็นระบบที่มีการคอร์รัปชันมากที่สุด ทำลายระบบรัฐสภา ทำลายระบบของข้าราชการ เป็นระบบที่ขาดคุณธรรมจริยธรรม ไม่มีความละอายและไม่เกรงกลัวต่อบาปหรือเรียกว่าไม่มีหิริโอตตัปปะ และที่เลวกว่านั้นก็คือนำกองกำลังต่างชาติเข้ามาเพื่อล้มล้างและทำลายล้างชีวิตของคนไทย นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องออกมาร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ได้มาเพียงเพื่อ ตามกระแสนิยมนะครับแต่เราวิเคราะห์แล้วเห็นว่า มันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องออกมาเพราะว่าเราไม่สามารถปล่อยให้รุ่นหลาน ประนามรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราได้ว่าปล่อยให้ประเทศชาติล่มจมไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้เราแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่า เราจะขอร่วมอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง วันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้เราจะแสดงพลังร่วมกับพ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับ ยี่สิบเก้า ครับ ยี่สิบเก้า มีนาคมครับ และสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะขอวิงวอน ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่มีอยู่ถึง ห้าสิบ รุ่น นะครับ ท่านอยู่กระจัดกระจายทั่วประเทศ ขอให้มาร่วมแสดงพลัง กับพวกเรา ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ แม้ว่าท่านอาจจะมีความเห็นต่างกันบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากว่าท่านเปิดใจกว้างและวิเคราะห์ ถึงเหตุการณ์สิ่งทั้งหลายที่วิทยากรได้กล่าวมาแล้วนั้น ท่านก็คงจะอาจจะวิเคราะห์ให้เห็นว่าอะไรชั่วอะไรดี อะไรถูกอะไรผิด และออกมาร่วมกับเราครับ ศิษย์เก่ามหาลัยขอนแก่นที่เคารพครับ อย่าลืมอุดมการณ์ที่พี่น้องเคยบอกต่อๆกันมา ให้กับพวกท่าน และผมขอนำมากล่าวอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ว่า จงเป็นเหมือนดอกไม้หลายๆดอก ผลิกลีบออกกล้าแกร่งทุกแห่งหน ด้วยเธอคือดอกไม้ของมวลชน ด้วยเธอคือดอกไม้ของมวลชน เมื่อเกิดขึ้นคงทนตลอดกาล จงยอมปลดปิดกลีบแห่งตนเอง ให้ดอกอื่นบานเบ่งแผ่กิ่งก้าน อย่าผลิดอกออกมาอย่างสามาน อย่าผลิดอกออกมาอย่างสามาน คอยดูดเลือดคนนับล้านเพื่อเลี้ยงตัว กราบคารวะพ่อแม่พี่น้องครับ
อีกสองนาที อีกนิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะไม่ว่าจะอยู่มหาวิทยาลัยไหนก็ตามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยและคนอีสานทั้งหลายนะคะเพราะว่าขน้อยเนี่ยเป็นคนอีสานค่ะมากันหลายๆเด้อค่ะ มาให้เต็มบ้านเต็มเมืองแน่อย่าสวว่าให้เขาว่าแต่มาแต่ปักใต้หลาย ผู้ใดเนี่ยอีสานยกมือขึ้นแน่เป่าลูกหวีดแน่ค่ะ อุ้ยจะเป็นคัก สิว่าฟังเด้อมันดีมากแหม่ควักเงินให้แท็กซี่ให้ไปจ่ายค่าทางด่วนเพิ่นเห็นธงชาติเท่าสีไส้นกหวีดว่าเอื้อยเอื้อยขอแน่ว่าสันเอื้อยไปหาซื้อเอาไม่ทั้งหนาสวัสดีก็เล่นมาซื้อทั้งหนาอีหลีว่าบอกเมื่อยแท็กซี่นะคะแท็กซี่อีสานค่ะฮักกปปสคือกันค่ะ หวัดดีค่ะ
สุดยอดเลยนะครับปรบมือให้ดังๆนะครับจากศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบคุณหลายๆเด้อครับ